ลองมันเรื่อง
ทำไมอ่ะ
น่าทานมาก
เป็นความกล่าวถึงไวยานี้เลย เรา ภิกขุนี อุบาสก อุบาสิกา ทั้งหลาย ในขณะนี้เลยมี สามี ความสงสัยหรือความเคลือบแคลง ในตถาคต ซึ่งสัตว์ยังมีอยู่บ้าง เรา ลูก เป็นคำที่
ครับ
เมื่อเขาเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญเมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำสรรสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ มัวเมาอยู่ ซึ่งเว ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อมสยบมัวเมา
สวัสดีค่ะ เรียบร้อยอีกหนึ่งวันค่ะพี่ตึกวันนี้ตาทำ ต้มจืดหน่อไม้ แกงป่าปลาสองอย่างนี้ลุงทำให้เพราะว่าตาไม่มีเวลา
ครับ
แล้วก็วันนี้ในส่วนของพระอาจารย์และคณะสงฆ์ที่ร่วมกันถวายกับตานะแต่ว่าจาคะตรงเข้าที่วัดเพื่ออานิสงส์สูงสุด ก็ทำข้าวต้มปลาค่ะมีน้ำจิ้มด้วย น่าทานไหม
เชิญเลยครับน่าทานมาก
ค่ะ
ชิมเต้าเจี้ยวนะ
งานเพิ่งจบไปพี่ตึกงานรักศรัทธาตถาคตครั้งที่9เพิ่งจบไปเป็นไงบ้างคะ
ก็ ผมว่าเรียบร้อยดีทุกอย่างครับแล้วก็เริ่มเข้าสู่รูปแบบที่ก็จะเป็นมากขึ้นนะฮะ ก็ปิติ
ปิติ
ก็ปิติทุกครั้งที่มีงานแบบนี้
ค่ะ ทุกท่านก็คงไม่ต่างกับพี่ตึกเนาะอนุโมทนากับพี่ตึกนะคะ
ครับเช่นเดียวกันครับ
แล้วก็อนุโมทนากับทุกท่านนะคะที่มาได้และมาไม่ได้แต่ก็ยังร่วมจาคะมาอนุโมทนาค่ะร่วมเผยแผ่พระพุทธวจนะไปด้วยกันนะคะเป็นกำลังให้พระอาจารย์ทำงานถวายพระพุทธเจ้ากันนะคะโอเคอย่าลืมกดอะไรคะทุกอย่างที่เป็นกุศล กด love กดไลค์กดแชร์สำคัญนะคะ เพราะว่าเอื้อเฟื้อแก่ผู้อื่นด้วยเนาะพี่ตึกเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะอนุโมทนาค่ะ
สวัสดีครับ